2การถุงสลัดลมให้เข้าไปในถุงเพื่อไม่ให้พลาสติกติดกันเปิดปากถุงขาเหยียบไว้เล็งเราเปิดหน้าไว้ประมาณ2เมตรถึง3เมตรเพื่อที่จะม้วนขึ้นมาหลังจากนั้นก็ขับเข้าไปธรรมดา คอยบอกหน้าด้วยหนึ่งคนขับเข้าไปได้เลยครับ Toyota Fortuner ขับเข้าไปในอุโมงค์เลยขับเข้าไปถุงจะฟูขึ้นเอง ต้องตะโกนไม่ได้ยินเสียง ท่านใจคอยบอกหน่อย
เดี๋ยวต้องเอียงนะเดี๋ยวดู
โอเค เรียบร้อยพอขับรถเสร็จปุ๊บดับเครื่องเอาคนขับรถลงเอียงถุงมาฝั่งเดียวกัน ดึงถุงมาให้อยู่ฝั่งคนขับเยอะๆดึงถุงให้อยู่ฝั่งคนขับเยอะๆเพราะว่า center ไม่ได้หลังจากดึงถุงอยู่ฝั่งคนขับเยอะๆนะครับ ดึงถุงฝั่งคนขับเยอะๆระวังการเปิดประตูอย่าให้ ประตูขูดอย่าให้คนนั่งช่วยกันนิดนึงระวังมุมประตูจะขูดถุงนะครับถ้าเป็นไปได้หาคนจะเล็กนิดนึงจะดีระวังแง่ประตูนะครับสังเกตไว้ ปิดประตูเดินออกจากถุงนะครับเดินออกจากอุโมงค์ถุงมาม้วน ถุงเข้านะครับม้วน ใช่ลงอย่างนั้นม้วนอย่างนั้นเลย
เที่ยงไข่เอียงเต่า
ม้วนเลยนะครับม้วนเลย ม้วนถุงเลยนะครับ ม้วนม้วนม้วนว่ากันนะครับ
ถ่ายรูปวิดีโอแล้วถ่ายให้หน่อยได้ปะ
ม้วนแล้วมัด เชือกมัดหนึ่งทบแรก
ได้ถ่ายวิดีโอทำไงอ่ะ
มัดแล้วเพื่อความแน่นพับเข้าไปรอบนึง
ถ่ายวิดีโอให้หน่อยนะให้น้องถ่ายรถถอยหลัง
พับเข้าไปแล้วก็มัดอีกทีนึงเพื่อกันน้ำเข้านะครับ
ผมเลย
มัดเป็นเงื่อนข้างหน้าทำเช่นเดียวกันข้างหน้าทำเช่นเดียวกัน มัดให้แน่นนะครับ ผูกเงื่อนเป็นโจงกระเบนขึ้นไป นะครับลากโจงกระเบนตัวนี้ลากตัวที่เรามัดเสร็จแล้วขึ้นไปบนหลังคารถครับเพื่อไม่ให้น้ำเข้านะครับแล้วก็ไปม้วนอีกคนนึงก็ไปม้วนด้านหน้านะครับ ม้วนด้านหน้า พยายามดึงให้สูงไว้ อีกคนนึงม้วนด้านหน้าแล้วก็ยกขึ้นมาให้สูง เดี๋ยวนะครับตอนนี้ช่วงไล่ลมหน่อยพยายามไล่ลมหน่อยนึงเพื่อกันว่าเวลาถ้ามีลมมาพัดโดนเนี่ยจะได้ไม่กระพือมากไม่ขูดสีรถนะครับไล่ลมออกหน่อยพยายามไล่ลมนิดนึงนะครับตอนนี้ก็ม้วนหน้านะครับ ม้วนหน้าม้วนหน้า ม้วนหน้านะครับ ม้วนด้านหน้าให้เป็นคล้ายๆด้านหลังเมื่อกี้นะครับคล้ายๆเช่นกันกับด้านหลัง เช่นเดียวกับด้านหลังนะครับ เรายกขึ้นบนหลังคารถนะครับยกขึ้นบนรถ ขึ้นบนรถ ครับแล้วก็มัด มัดเช่นเดียวกันกับข้างหลังมัดแล้วก็ม้วนครับมัดเสร็จแล้วก็ม้วนแล้วก็มัดอีกทีนึงครับด้วยเชือกที่เราให้ไป ถ้าจะให้ดีก็เอายางรถยนต์ยางอะไรรถยนต์มัดอีกทีก็จะแน่น ครับ ลึกโอเคเรียบร้อยครับแค่นี้ก็สามารถกันได้ครับดูสินค้าเสร็จ นี่ครับเสร็จแล้วจะเป็นรูปนี้จะกันน้ำได้ไม่ขยับก็ไม่มีปัญหานะครับโอเคครับ